ใจสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางเราจะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานบริการลูกค้า 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทักทาย ขั้นตอนที่ 2 สอบถาม ขั้นตอนที่ 3 ช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 4 ชำระเงิน และขั้นตอนที่ 5 ส่งลูกค้า เรามาขั้นตอนแรกเลยนะคะ การทักทายลูกค้านะคะ พนักงานนะคะจะต้องทักทายลูกค้าภายใน1 นาทีนับจากที่ลูกค้าเข้าร้านแล้ว เริ่มทักทายขณะที่พนักงานเข้าใกล้ลูกค้าในระยะไม่เกิน 2 เมตร และพูดคุยกับลูกค้าด้วยความตื่นเต้นเสียงดังฟังชัด และนี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนานะคะ เตือนใจสวัสดีค่ะ ต้องการสินค้าอะไรสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ จะมาดูเครื่องครัวสักหน่อยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นการสอบถามลูกค้า สอบถามในลักษณะเบื้องต้นนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนานะคะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าอะไรคะ เดี๋ยวดิฉันจะแนะนำให้ค่ะ อยากได้หม้อทำอาหารคุณภาพดีมีไหมคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่3นะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือลูกค้านะคะ การช่วยเหลือลูกค้าเป็นการแนะนำสินค้านะคะพาลูกค้าไปยังจุดวางสินค้า ยื่นตะกร้าและเปลี่ยนตะกร้าให้ลูกค้านะคะ ช่วยยกสินค้าให้ลูกค้าที่หนัก ช่วยนำสินค้าของลูกค้านะคะ ไปวางที่หน้าเคาน์เตอร์ ช่วยหยิบสินค้าให้ลูกค้าที่อยู่สูง เสนอสินค้าเพิ่มเติมให้ลูกค้า และอยู่ในบริเวณที่พร้อมช่วยเหลือลูกค้าเสมอ และนี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนานะคะ เราขอแนะนำหม้อใบนี้เลยค่ะ คุณภาพดี ร้อนเร็ว ไม่ทะลุง่าย รับรองว่าเหมาะกับการทำกับข้าวแน่นอนค่ะ ว้าว ดีมากเลย รับแบบนี้เลยค่ะ เรามาขั้นตอนที่ 4 กันเลยนะคะ คิดเงินลูกค้า คิดเงินลูกค้านะคะ พนักงานจะต้องทักทายและพูดคำว่าชำระสินค้าเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ และมองหน้าลูกค้ายิ้มอย่างจริงใจ กล่าวคำขอบคุณ ขอโทษในกรณีที่ไม่มีสินค้านั้น ใช้ 8 ขั้นตอนในการขายแต่ไม่ใช้คำว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่ และนี่ก็คือตัวอย่างในการคิดเงินลูกค้านะคะชำระเงินสินค้าเชิญด้านนี้เลยค่ะ เธอ เคาน์เตอร์อยู่นั่นไปจ่ายเงินกันเถอะ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะแคชเชียร์จะส่งสัญญาณด้วยคำว่าส่งของด้วยจ้า และส่งลูกค้าถึงรถเฉพาะของชิ้นใหญ่หรือลูกค้าบางประเภท เช่นผู้สูงอายุนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนาในการส่งลูกค้านะคะ รถคันไหนคะคันนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น่ารักจังพนักงานเตือนใจ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ